สวัสดีพี่น้องที่กำลังเตรียมตัวสอบทุกท่านนะครับ ครั้งนี้เราจะว่ากันด้วยสรุปพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร ของราชการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ หลักจะมีอยู่ว่าเปิดเผยเป็นหลักนะครับ ปกปิดเป็นข้อยกเว้น อันนี้ต้องจำให้ได้เลยว่า หลักของพรบนี้ใจความสำคัญคือเปิดเผยเป็นหลักปกปิดเป็นข้อยกเว้น เหตุผลในการประกาศใช้พรบข้อมูลข่าวสารก็คือ การให้ประชาชนมีโอกาสในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆของรัฐ เพื่อที่ประชาชนจะสามารถแสดงความคิดเห็นและใช้สิทธิทางการเมืองได้โดยถูกต้องกับความเป็นจริง อันเป็นการส่งเสริมให้ มีความเป็นรัฐบาลโดยประชาชนมากยิ่งขึ้น การกำหนดให้ประชาชนมีสิทธิ์ได้รู้ข้อมูลข่าวสารของทางราชการ โดยมีข้อยกเว้นอันไม่ต้องเปิดเผยที่แจ้งชัดและจำกัดเฉพาะข้อมูลข่าวสารที่หากเปิดเผยแล้วจะเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติหรือประโยชน์สำคัญ ของเอกชน อันนี้คือเหตุผลในการประกาศใช้ ต่อมา พรบข้อมูลข่าวสาร ของทางราชการใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด เก้าสิบ วัน ก็คือใช้บังคับเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับผม ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ หนึ่งหนึ่งสี่ ตอนที่ สี่สิบหก กไก่ลงวันที่ สิบ กันยายน สองห้าสี่ศูนย์ ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด เก้าสิบ วันนับแต่วัน ประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็คือใช้บังคับ เก้า ธันวาคม สองห้าสี่ศูนย์ พรบข้อมูลข่าวสารของทางราชการมีทั้งหมด เจ็ด หมวด ดังต่อไปนี้ หนึ่ง บทเฉพาะกาลนะครับ เจ็ด หมวด หนึ่ง บทเฉพาะกาล หมวดที่หนึ่ง การเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร หมวดที่สอง ข้อมูลข่าวสารที่ไม่ต้องเปิดเผยหมวดที่สาม ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล หมวดที่สี่ เอกสารประวัติศาสตร์ หมวดที่ห้า คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของทางราชการ หมวดที่หก คณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร หมวดที่เจ็ด บทกำหนดโทษ ต่อมาเป็นบทนิยามนะครับ ซึ่งจะต้องจำให้ได้นะครับ ข้อมูลข่าวสาร หมายความว่า สิ่งที่สื่อความหมายให้รู้เรื่องราวข้อเท็จจริง ข้อมูลหรือสิ่งใดๆ ไม่ว่าการสื่อความหมายนั้นจะทำโดยสภาพของสิ่งนั้นเองหรือโดยผ่านวิธีการใดๆ และไม่ว่าจะ ได้ทำในรูปแบบของเอกสาร แฟ้ม รายงาน หนังสือ แผนผัง แผนที่ ภาพวาด ภาพถ่าย ฟิล์ม การบันทึกภาพหรือเสียง การบันทึกโดยเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือ วิธีอื่นใดที่ทำให้สิ่งบันทึก ไว้ปรากฏได้ คือความหมายของ คำว่าข้อมูลข่าวสาร ต่อมา ข้อมูลข่าวสารของทางราชการ อันนี้เน้นนะครับ ต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ คือ ข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในความครอบครอง หรือควบคุมดูแล ของหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินงานของรัฐหรือข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเอกชน คือความหมายของคำว่าข้อมูลข่าวสารของราชการ ต่อมาข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล หมายความว่า ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ สิ่งเฉพาะตัวบุคคลเช่น การศึกษาฐานะการเงินประวัติสุขภาพประวัติอาชญากรรมประวัติการทำงาน บรรดาที่มีชื่อของผู้นั้นหรือหมายเลขรหัสหรือสิ่งบอกลักษณะ อื่นที่ทำให้รู้ตัวผู้นั้นได้เช่นลายพิมพ์นิ้วมือ แผ่นบันทึกลักษณะเสียงของคนหรือรูปถ่ายและและนะครับ ให้หมายความรวมถึง ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งเฉพาะตัวของผู้ถึงแก่กรรมด้วยนะครับเป็นข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล หน่วยงานของรัฐ หมายความว่าราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจส่วนราชการรัฐสภา ศาล เฉพาะในส่วนที่ ไม่เกี่ยวกับการพิจารณาพิพากษาคดีนะครับ ศาลเฉพาะในส่วนที่ไม่เกี่ยวกับการพิจารณาพิพากษาคดีอันนี้ประเด็นนี้ต้องจำนะครับ องค์กรควบคุม การประกอบวิชาชีพหน่วยงานอิสระและหน่วยงานอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง เจ้าหน้าที่หมายความว่า ผู้ปฏิบัติงานให้แก่หน่วยงานของรัฐ คณะกรรมการหมายความว่าคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ คนต่างด้าวอันนี้ต้องจำนะครับประเด็นเรื่องคนต่างด้าวตามพรบข้อมูลข่าวสารของทางราชการ หมายความว่าบุคคลธรรมดาที่ไม่มีสัญชาติไทยและไม่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยและนิติบุคคลดังนี้ บริษัท หรือห้างหุ้นส่วนที่มีทุนเกินกึ่งหนึ่งเป็นของคนต่างด้าว ใบหุ้นชนิดออกให้แก่ผู้ถือให้ถือว่าใบหุ้นนั้น คนต่างด้าวเป็นผู้ถือ สอง สมาคมที่มีสมาชิกเกินกึ่งหนึ่งเป็นคนต่างด้าว สาม สมาคมหรือมูลนิธิที่มีวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์ของคนต่างด้าว สี่ นิติบุคคลตามหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หรือนิติบุคคลอื่นใดที่มีผู้จัดการหรือกรรมการเกินเกินกึ่งหนึ่ง เป็นคนต่างด้าวนะครับ รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้คือนายกรัฐมนตรีมีอำนาจออกกฎกระทรวงกฎกระทรวงเมื่อออกแล้ว ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาแล้วใช้บังคับได้ ต่อมา สำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการตั้งขึ้นใน สังกัดสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี สำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการตั้งขึ้นในสังกัดสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่เกี่ยวกับปฏิบัติงานงานวิชาการงานธุรการให้ใครให้คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ คณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร ประสานงานเกี่ยวกับ หน่วยงานของรัฐให้คำปรึกษาแก่เอกชนเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้นะครับอันนี้ประเด็นเรื่องสำนักงานคณะกรรมการ ข้อมูลข่าวสารของราชการถ้าเขาสอบถามว่าหน่วยงานใด เป็นธุรการให้กับคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการให้ตอบไปว่าสำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการแล้วถ้าเขาถามว่าสำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการนี่ ตั้งขึ้นหรือสังกัดในหน่วยงานใดก็ให้ตอบไปอีกว่าสังกัดสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ หมวดต่อมา ในเรื่องการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร หน่วยงานของรัฐต้องจัดส่งข้อมูลข่าวสารของราชการอย่างน้อยดังต่อไปนี้นะครับ ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา อันนี้ก็จะมีอยู่ห้าข้อนะครับว่า อะไรบ้างที่จะต้อง จัดลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา หนึ่ง โครงสร้างและการจัดองค์กรในการดำเนินงาน สอง สรุปอำนาจหน้าที่ที่สำคัญและวิธีการดำเนินงาน สาม สถานที่ติดต่อเพื่อขอรับข้อมูลข่าวสารหรือคำแนะนำในการติดต่อกับหน่วยงานของรัฐ สี่ กฎมติคณะรัฐมนตรีข้อบังคับคำสั่งหนังสือเวียนระเบียบแบบแผนนโยบายการตีความ ทั้งนี้เฉพาะที่จัดให้มีขึ้นโดยสภาพอย่างกฎ อย่างกฎนี่หมายความว่า ใช้บังคับทั่วไปไม่ได้ใช้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะนะครับ เพื่อมีผล ใช้บังคับทั่วไปต่อเอกชนที่เกี่ยวข้อง ห้า ข้อมูลข่าวสารอื่นตามที่คณะกรรมการ ข้อมูลข่าวสารของทางราชการ กำหนดนะครับ จำไว้ว่าสิ่งที่หน่วยงานของรัฐจะต้องจัดส่งข้อมูลข่าวสารของราชการลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาโครงสร้างอำนาจหน้าที่สถานที่ติดต่อกฎมติคณะรัฐมนตรีระเบียบคำสั่ง ข้อมูลข่าวสารอื่นตามที่คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการกำหนดนะครับ ในระเบียบกำหนดไว้ว่าหน่วยงานของรัฐนี่ต้องรวบรวมและจัดให้มีข้อมูลข่าวสารตามข้อที่หนึ่งถึงห้า ไว้เผยแพร่ขายหรือจำหน่ายแจกจ่ายหน้าที่ทำการของหน่วยงานของรัฐแห่งนั้นตามที่เห็นสมควรนะครับ ข้อมูลข่าวสารที่ต้องลงพิมพ์ก็คือ ข้อสี่ก็คือข้อนี้นะครับพวกกฎมติคณะรัฐมนตรีข้อบังคับเนี่ย ระเบียบกำหนดไว้ว่าถ้ายังไม่ได้ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาจะนำมาใช้ในทางที่ไม่เป็นคุณแก่ผู้ใดไม่ได้เว้นแต่เว้นแต่นะครับมีข้อยกเว้นคือผู้นั้นจะได้รู้ถึงข้อมูลข่าวสาร ตามความเป็นจริงมาก่อนแล้วเป็นเวลาพอสมควรนะครับ ประเภทข้อมูลข่าวสาร ที่จะต้องจัดไว้ให้ประชาชนตรวจดูนะครับทีนี้ เมื่อกี้ห้าข้อต้องลงพิมพ์ต่อมา ต้องให้ประชาชนตรวจดูนะครับจัดไว้ให้ประชาชนได้ตรวจดูนะครับ คือเรื่องอะไรบ้างข้อที่หนึ่ง ผลการพิจารณาหรือคำวินิจฉัยที่มีผลต่อเอกชนโดยตรง สอง นโยบายหรือการตีความ สาม แผนงานโครงการและงบประมาณรายจ่ายประจำปีของปีที่กำลังดำเนินการ สี่ คู่มือหรือคำสั่งเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งมีผลกระทบต่อสิทธิหน้าที่ของเอกชน ห้า สิ่งพิมพ์ที่มีการอ้างอิงตามมาตราเจ็ดวรรคสองกล่าวคือ ข้อมูลข่าวสารที่แพร่หลายเป็นสิ่งพิมพ์แล้วไม่ต้องนำลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาอีกนะครับ เพราะเพราะอะไรครับ เพราะว่าเพื่อลดความซ้ำซ้อนสิ้นเปลืองแต่ก็คือ มาตราเก้าวงเล็บห้าก็คือตัวนี้แหละครับเก้าวงเล็บห้าเขากำหนดไว้ว่าต้องจัดให้มีสิ่งพิมพ์นั้นไว้ให้ประชาชนตรวจดูเพื่อป้องกันปัญหานะครับ